เดี๋ยวดูรถอะไรรถอะไร
รถจักรยาน
รถไถขาไม่ใช่เหรอ
รถแต่ขา
เดี๋ยวกันปังปังถ้าพ่อขอบอกให้ปังพร้อมปังต้องปังปังต้องทำแบบไหนเอาเตรียมตัวสตาร์ทย่อตัวลง เอาสตาร์ทไปยังมองตามองดูที่รถไถขา
ไป
ready go ว้าย เก่งมาก อือหือ
ฟังเก่งแล้ว
ปังเก่งครับลูก ไปทางไหนดี เดี๋ยวก่อนยกมือข้างซ้ายขึ้น เอาไม่ใช่ดูดีๆคิดดีๆข้างซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายได้ไหมอ้าวไม่ใช่เอาไหมเลี้ยวซ้ายเอาซ้ายยกมือข้างซ้ายขึ้น เลี้ยวซ้ายหักไปข้างซ้ายหักมาข้างซ้าย หักมาสิโค้งมาทางซ้ายมานี้ซ้ายอยู่ฝั่งนี้ก็โค้งมาทางนี้ ใช่ very good ไหนยกมือข้างขวาขึ้น ไหนขวาอยู่ไหน ใช่หันมาข้างขวาหักมาข้างขวา เก่งมากใช่ถูกต้องเลย ไปไปไป
ข้างซ้ายมั่ง
เอาข้างซ้ายมั่งไหนข้างซ้ายอยู่ไหนยกมือขึ้น เก่งมากลูกเอาหักไปข้างซ้าย ข้างซ้ายอยู่ไหนหักไปข้างซ้ายโค้งไปข้างซ้าย ฮะนั่นขวาหรือว่าซ้ายน่ะ ไหนขวายกมือขึ้นขวา ใช่หัก <laughs> ขวา <laughs> ซ้ายขวาซ้ายแล้วทีนี้ <laughs> หมุนรอบตัวหมุนรอบตัวใช่หมุนไปทางขวา หนึ่งรอบใช่ถูกต้องเลย
นี่ค่ะ
ครับ
คน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
เห็นรถไหม
ปังปังไม่ได้เข็นปังปังผลักรถไม่ใช่เหรอ
ไป
ไปเลย <laughs> บึ้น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  ไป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  ตรงตรง เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ใช่ถูกต้อง
ทำรถเจอแล้ว
ฮะ
ทำรถเจอแล้วไหม
รถเลอะแล้วเหรอ
รถเจอแล้วด้วย
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าปัง ปัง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  ปังปังครับ ปังปังขับรถอยู่ในที่เส้นสีฟ้านี่ได้ไหมอย่าออกขอบสีฟ้านะได้ไหม โค้งตามขอบนี้ได้ไหม ได้ไหม อย่าออกได้ไหม อย่าออกได้เหรอออกได้หรือไม่ได้ไหมได้ไม่ได้
ได้ ดังได้ไหม
ช้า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  ได้ว้าว ใช่ถูกต้องเลยลูก สงสัยจะไม่ได้เล่นแล้วแหละ ปังปังครับ ปังปังไม่ออกนอกเส้นด้วยจริงๆดูสิปังปังทำได้ ดูสิเห็นไหม ปังปังไม่ขับรถออกนอกวงกลมเลยเก่งมากเลย ใช่ ดูสิปังปังทำได้ ระวังมันออกโอ้โค้งโอ้โหยอดเยี่ยมเลยลูก ออกไปแล้ว <laughs> ออก อย่าออกนะ ปังปังทำได้จริงๆด้วยเห็นไหม ใช่ค่อยๆนะครับ เก่งมากเลยลูก ดูสิ เอ้ยออกแล้วออกแล้วรีบรีบรีบเข้ามา เอ้ยอะไรอะไร ออกไปแล้วไม่เป็นไร
ฟังรุ่น ขับรถ ฟังใครคะ เลยเอามา วัว มันหาควาย เมาขี้ยาจานเมาขี้ยา ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
โอ้แย่แล้วสิเราต้องกลับบ้านแล้วนะไปเลย let's go ปังปังครับ ฝนตกเราต้องทำยังไงครับ เก็บรถสิ เข็นรถมา
ได้เลย
ปังปังเข็นรถมา ใช่ จับรถมา เลื่อนมาเลย เข็นมาเลยลูก เก่งมากเลยลูก ใช่ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ จับมองไปด้วย ไปทางนู้น ไปทางนู้น ค่อยๆไป ใช่ ใช่ ถูกต้องเลย มองด้วย มองด้วย ช้าๆ มองข้างหน้า อย่าก้มมอง เออ มองข้างหน้านู่น หนทาง ใช่ จับไป ใช่ ค่อยๆ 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 ได้ไหม
ได้
ได้ เห็นไหม ปังทำได้ มานี่ มาหาพ่อเลย โอเค แค่นั้นพอ โอเค